สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคน พบกับสนางพาแสบเพื่อเก่า มันนี้ พากันลงมาขุดขี่กระเดือนเลยพี่น้อง พากันไปใส่เบ็ดกบ น้องมิวลูก
ยังปะนะอา
ดีพี่น้อง
ได้ลายแล้วปะลูก อ่ะคือมาเก็บใส่กระตุกลูกขี่กระเดือนฮะ ขี่กระดักขี่กระเดือน <laughs> น้องมิวจับแต่เก่าบัญญานะพี่น้อง เบิ่งเด้อเวลาลูกลุกหันเด้อยันถึงหัว
เนี่ย
ยันเชียมหันถึงหัวเจ้าหัน สิไปใส่ทั้งน้องหัวเฮือนพุ่นแหละพี่น้อง บ่อุ้มเพิ่นก็เล้าเบ็ดกบได้อยู่จักด่างปะ จะเล้าเบ็ดกบฮะ
สามสิบสี่สิบล้าน
สี่สิบด่างบ่ อือ
อ้ายแล้วมันตก
ยุ่งเด้อลูกเด้อติ้งเนี่ยเด้อยันยุ่งเด้อ ยุ่งหลายๆได้ อืม เด้อพี่น้อง น้องมิว
ให้มันละลายก่อนจึงเก็บ
ให้หลายๆจึงเก็บบ่ลูกหมดหมดงามเด้อนี่ลูกระวังเด้
อืม
นี่ใช่
เออ
อืม
อยู่ไหนผัดมาตัวซี่ผัดนี่พอ
ตาดีเว้ย
นี่พอคุดอันซับมือได้ มาเด้ ให้หลายๆก่อนเพิ่นว่าจึงสิเก็บใส่กระปุก ลงมาขุดอยู่แถวเฮือนอยู่หม่อง จอดรถไปหาน้ำไม้แต่เถื่อแล้วพี่น้อง แถวเฮือนสนางบ่มี แถวนี้มันเป็นป่าสุ่มป่าเย็นเลย มีกกหน่อไม้ กกหน่อไม้ก้อนหน่อไม้กกมะขามกกมะม่วง
ติงอย่าติงอย่าติง
นี่ลุ่มนี่ อย่าติ้งอย่าติ้งน้องมิวลิ้นแล้ว <laughs> เออ
อ้ายแล้ว
เป็นอะไรลูก
ต้องไปขึ้น จะหน่อยจะเอาผงลงค่ะ
อืมเอาผึ่งเอาผึ่งลง
อุ๊ย
<laughs> พอแล้วมั้งปะ ขุดเผื่อเมียนแล้วบอลนี่ฮะ
บ่ขุดให้มันเออได้
พ่อจะได้เบ็ดกระบักหลายๆหนึ่ง
บ่ลูก
เนาะ
<laughs> พ่อได้เพิ่นเบ็ดบักหลายเพิ่นวะน้องมิว มันสิบ่ตายบ่เลยฮะขุดเมื่อ
ฟังในลุงจอยบอก
<laughs>
เบิ่งเดี๋ยวระเบิดสามสิบโต
ได้แล้วตินักละลายแล้วดิ อืม มื่นยังลงมาขุดมาอีก
กุดอีกกุด
เอา
อืม
ละลาย
นิสัยแมลงพูดยังมือ
เอาเขาก็ใส่มานี่มาอื่นกะจังลงมาขุดมาอีกมันลายเลยเนาะ
เขาตุกก่อนมีบอกอีกก็เดือนหนึ่ง
อ๋อ
อ่ะทุบลองเบิ่งดูลูก น้องมิวทุบลองเบิ่งดู ปั้วอ่ามีบ่ลูก หมดเด้อหมดเด้อนะฮะเด้อ หมดงามฮะลูก พี่พี่มาอันอีปลาอย่าพี่ลูก อืมอะไร
มา เจ็บเหยียบกู พ่อแม่เจ้าเขาย่างตอนแบบ
บ่อุ้มเพิ่นก็ออกมานับอีกเด้อพี่น้อง <laughs> จังโต เอานับนับนับมาเดี๋ยว
โอ้ยพอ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  พอพอพอ
นับแล้วเอาของคืนนะ เจอกันอยู่ทางเฮือนเพิ่นแหละพี่น้องอันนี้เฮาก็จะไปเอากบเบ็ดกบไปใส่เลยวันนี้ฮะ
จิหล่อนำควรจิหล่อ
วันนี้เฮาก็ได้พากันลงมาใส่เด้อพี่น้องอ้าวไผขุดอันนั้นเนาะ จะเขาขุดเห็นยังนะพี่น้องมาได้เบ็ดบ่อุ้มเพิ่นเฮ็ดเองเราเองเพิ่น เสียงเขียดห้องพี่น้อง ยามแลง ใส่ป้าเมียนลำอื่นซาดยังลงมายามพี่น้อง
ยันตอนแทงกับยามนั้น
ตอนแรงก็ยามบ่โคมบ่ได้มี นี่พี่น้อง
ใส่เบ็ดกบเบ็ดกบ โอ้บริษัทใส่ดีกันเนาะ
อืมใช่บ่ไง
มันจะเป็นเกี่ยวสิเนาะ
ผู้ผู้ห้อยห้อยกบลงผู้
กบ
อ้าดิ โดดนี่นี่นี่เออ
โอ้ย เกือบเหยียบเกือบเหยียบเมื่อกี้ดิ เอ็ง
เฮงเฮงมันมันโชคโชคได้ นะพี่น้อง <laughs> บรรยากาศอยู่ทางหลัง นั่นก็เฮือนทางเฮือนสาวนางเด้อพี่น้องทางหลังนี่ ลงมาใส่ในหลุม เสียงน้องมิวก็อยู่เบื้องนะพอ มันหกนะลูกบ่มากะยา นี่น้องมิว น้องมิวเอาใหม่กับแตง ถ้ากันยืนถ่ายหันเลยลูก
เออไปทางนั้นแหละ
แล้วก็ใส่ซองด่าง เห็นให้มังกบมันอยู่บอย
อืม
วิธีใส่เบ็ดกบของเพิ่น
ลุ้นกัน
<laughs> ทำหลุนน้ำกันมื้ออื่นเช้าพุ่นละพี่น้อง
เมื่อก็มาย่ามเบิ้ง เดี๋ยวมาย่ามเบิ้งยามมือสาวมือ
โคมและบ่ได้มี
ไฟซ้ายทางนี้ดิ
สายโทรศัพท์นี่ บ่ได้ซื้อโคมมาไว้ เสียงกบเสียงเขียดห้องสนั่นอยู่พี่น้อง พากันยืนละ
ร้านหนึ่งนี่ดอกแต่ที่เปิด
ใส่จนหมดกูดังเลย
หางมาปวดไปเลย
จะมาใส่ในนี้อีกเนี่ยอันหนึ่ง มันห่างกัน
ตรงนี้แหละที่คือ
หักหลายๆเลยลูกกบลูกเขียดกะ บรรยากาศทางหลังบ้าน กำแพงสูงกว่าเฮือนสนาง <laughs> บรรยากาศยามแลงพี่น้อง แดดออกเบือนไปหาคุจิรอ จิรอขึ้นมาเอินนี่ ทางทางหลังคือว่าเป็นแปลนเนาะพี่น้องเนาะ ทางหลังบ้าน บ่อุ้มเพิ่นก็ได้ลงไปยามเบ็ดเด้อพี่น้องมาลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่ ได้จักโตเด้ได้มาอยู่ได้อพี่น้องอ้าตัวใหญ่ๆจับไปดีๆได้จะไหนมันหลุดไป
งานอยู่แล้ว สามโต
สามตัวพี่น้อง
มันอยู่มันอยู่
ขังไว้ก่อน
เอ้ยต้องพยายามไหม
ไหนเพิ่นสิลงไปยามอีก
ไข่อีลอยมาพี่เด้เนาะแม่เนาะมันยังหมักต้มกบเนาะ
อืม
นี่ไข่อีลอยมาพี่เด้
มันจะกบไหนกบปีกายไง
อยากไข่อีลอยมาพี่เด้
กบใหญ่เลย
ไม่ฟังว่า
เห็นโตกบบ่เบิ่งหอดหนัง
ไปให้มาดูด้วย
มาดิบหลุดบ่ เด้พี่น้องนี่ <laughs> ไม่ได้หักขาแต่ว่า เอาผ้าหมอผ้าหมอใหญ่จักยืนในใส่มาอัดไว้
ใครแหละบ่มีหมา
เลยอ่าตัวบักใหญ่พี่น้องสนางเปิดแสงให้พี่น้องเบิ่งกัน
ใครแหละบ่มีหมา
อืม ได้สามตัว
อ้าวพ่อ
ไหนลงไปยามอีกบ่ปานนี่
อืม เมียแล้วผมมีแต่เมียมีเนี่ยแทนไม่ได้
อืมขุดเหยื่อหน่อยพุ่นเนาะ
อืม
อืม
กบเลยนี่พ่อแม่พี่น้องกบโตเป็นๆเลยนี่
<laughs> เดี๋ยวพี่น้อง บ่อุ้มมันสิลงไปยามอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง
จะคิดได้หรือบ่
สนางก็สิถ่ายเทิงไปแหละเพราะว่าเด็กๆอยู่นำเด็กๆเลย
สามตัว
ได้สามโต
เอาผ้ามา
สบายดีพี่น้องยามเช้าอีกเด้อพี่น้อง <laughs> ลงมายามเบ็ดกบเด้อ ใช่บ่อุ้ม เพิ่นกู้เลยเด้อพี่น้อง
คือ
ถือบ่ ได้ถือได้พี่น้อง อืมได้ตัวหนึ่งตอนเช้า เมื่อคืนนี่ก็ได้สี่โตวเมื่อคืนนี่
หนึ่งสาวต้องใช้ที่กระถือ ถ้าต้องสาวกระถือ หลายอย่างของอยู่นี่ หลายมือลายลายนี่
อืม
มาพอวะ
ได้ยังค่ะ
เลยอย่างนั้นเลย
ก็ย่างเลาะย่างน้ำเด้อพี่น้อง ได้ปลาที่ตัวน่ะบ่บ่เนาะ เสียวย่านโทรศัพท์หลุดลงน้ำพี่น้องเออเออเออ เอ๊ะตัวน่ะก็ได้แล้วพี่น้องเต้นอยู่ยงยง <laughs> หลุดว่าเบิ่งนะ อืม เด้อพี่น้อง เต้นอยู่ยงยงอยู่ อืม
วิถีชีวิต
วิถีชีวิตแบบบ้านๆ
แบบแบบแบบคู่มือเลยนะ
<laughs> ได้อยู่
<laughs>
ตัวน่ะก็ใส่บ่อยู่เบิ่งนะ
ไปเยอะแล้วพยายามอะไรก็
กบหาหลูดเด้อพี่น้องเด้อหาได้งู งูหยังนี่ป่า เบ็ดก็จนหักเลยเพิ่นเห็ด
ปลดปล่อย
ปลดปล่อยเนาะ เพิ่นเห็ดเบ็ดจนหักเลย อืม เหนื่อย
อือ
อะไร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 
เออเอาคืน
อะไรอะไร เฮ้ยเอ้า
ลงทาง ก็ไปเจ็ดห้า
ก็ไม่ได้อยากลงน้ำนะ
กบหลุดไปกับเบิ่ง โอ้ได้
กบโหลด ไปยำต่อดังใหม่ปะ จะได้กบด้วยเนาะเบ็ดกระหลุด
จับดูตัวมันหัก
หักแล้วดังหนึ่งพี่น้อง
อ่าแล้ว ย่างกันเลย
อย่างไปย่ามเบิ่งนะคุณต่อพี่น้องเลยบัดนี้
ทางแล้ว
นี่ก็ได้ขึ้นมาหอดเทิงเด้อจ้า
เดี๋ยวหาตัว
รวมทั้งหมดกบมีจักโตเฮ้ย <laughs> ได้หกโตเนาะ สองสี่หกได้กบหกโตเด้อพี่น้องพยายามเมื่อเช้าได้สอง ยามตอนแรงเมื่อคืนนี้ได้สี่โต นี่ได้มีเราก็ได้มีอาหารกินแล้วบัดนี้ค่ะ แมลงยายเปิ่นสิลงไปใส่ใส่แหละ หลังจากเอาขึ้นมาแต่ยามเป็นกบพี่น้องพี่น้องเนาะ <laughs> กบไปใส่ก็ได้พอดีเราทั้งหมดก็มีหกโต คลิปนี้สาวนางกับบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะสาวนางก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า